อ่าสวัสดีครับ แนะนำตัวครับ
ผมเสาโทออัจฉริยะครับ
อ่าเสาโทอัจฉริยะนะครับ เป็นไงครับ วันนี้เดินทางมาที่จังหวัดนครสวรรค์
ก็มันมาถึงเมื่อวานครับ
นะ มาถึงเมื่อวานนะ
ครับ
อ่าก็ในอ่าวันนี้ก็เจอกันในศึกมวยมัน
สนามเมืองครับ
บวกพอหลักบุญ
ใช่ครับ
นะ ที่จังหวัดนครสวรรค์วันนี้เจอใคร
กับเหนือพยัคฆ์ครับ
เหนือพยัคฆ์วอสังกภัย
ใช่ครับ
โอ้มวยรูปร่างสูงนะรุ่นน้องรุ่นน้องนะ
รุ่นน้องครับ
วันที่แล้วเราทำฟอร์มดีเนี่ยชนะใครไปนะ
ไม่ล่าสุดแพ้เพชรแลนด์
อ๋อเราแพ้เพชรไทยแลนด์เหรอไอ้ก่อนหน้านั้นชนะน็อกใครนะ
ใช่ครับ ชนะน็อกทัดครับ
ทัดอ่าแล้วก็มาแพ้เพชรไทยแลนด์ใช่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 อ่าวันนี้ก็เต็มที่
เต็มที่ครับ
ซ้อมมากี่อาทิตย์แล้วเนี่ย
ก็ประมาณก็ลดตัวก็เกือบสิบวันได้ครับ
สิบวันก็สิบวันก็ทำมาเรื่อยๆแต่เร่งมาสิบวันนะสองอาทิตย์ประมาณนี้นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเดชรัต
เริ่มมาสิบกว่าสิบวัน ใช่ครับ
ใช่ไหม แล้วครูบังผู้ซ้อมคงไม่ต้องพูดถึงนะเพียบ
เทียบครับ
เพียบนะเนี่ยเสาเอกอยู่ข้างหลังเนี่ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วกระดูกเหล็กนะนะอ่าฝาก
มีเสาเอกกระดูกเหล็ก
เอฟ ซี แฟนคลับของเราหน่อย
ก็เย็นนี้เป็นแรงใจให้เสาโทครับก็สู้เต็มที่ครับ
นะถ่ายทอดทาง ทู ฟอร์ ยู คู่เอกด้วย
ครับ
นะกับเหนือพยัคฆ์วอสังกภัยติดตามครับเสาโทนะครับออัจฉริยะค่ำคืนนี้ครับ